วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระทงแบบนี้นะคะ ก็จะมี มีเปลือกข้าวโพดแห้งนะคะ นี่คือเปลือกข้าวโพดนะคะ ที่แกะออกมาจากฝักข้าวโพดแห้ง แล้วก็มี ใบตองค่ะ แล้วก็มี มะละกอดิบนะคะ แล้วก็มีดอกดาวเรือง เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำกระทงแบบใหม่แบบนี้นะคะ วันนี้ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระทง ใบตองแล้วก็ใบข้าวโพดนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ที่เราทำไว้แล้ว แล้วก็มีเปลือกข้าวโพด นะคะ มีเปลือกข้าวโพดและใบตองนะคะ มีมะละกอ มีกรรไกร มีแม็ก ไม้บรรทัด แล้วก็ ตะปูเข็มนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ก็คือดอกดาวเรือง ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เรามาเริ่ม ทำกลีบ แบบนี้ก่อนนะคะ เราจะใช้สามกลีบ ทำกลีบแบบนี้ก่อน นะคะ ทำกลีบแบบนี้ นี่คือเปลือกข้าวโพดนะคะ นี่คือใบตอง เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็พับครึ่งก่อนนะคะ พับครึ่ง เราก็พับเหมือนเดิมเลย พับลงมา สี่สิบห้า องศา แล้วก็พับลงมา เก้าสิบ หนึ่ง สอง นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ใช้แม็ก ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพับ มาพับ เปลือกข้าวโพด นี่ก็หกเซน เหมือนกันนะคะ ก็พับเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ เราก็เอามาซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะ ซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แม็กเลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็ตัดส่วนเกินออกไปค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบแล้ว นะคะ แล้วเรามาทำกลีบที่สอง ก็คือกลีบแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ใบตองขนาด หกเซนนะคะ แล้วก็เปลือกข้าวโพดก็ หกเซนเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มพับ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาค่ะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เลย ง่ายง่าย นะคะ แล้วเราก็แม็กไว้ค่ะ แล้วใบตองเราก็พับครึ่งก่อนค่ะ แล้วเราก็พับลงมาค่ะ สี่สิบห้า องศา แล้วก็พับลงมาแบบนี้ให้ได้ เก้าสิบ องศาตั้งฉากนะคะ ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ ด้านนี้ก็เช่นกัน ให้ปลายแหลมนะคะ สองข้างต้องเท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ แม็กเลยค่ะ แล้วนำมาซ้อนกันนะคะ นำมาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ตัดเลย แม็กเลยค่ะ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกค่ะ ในส่วนของ มะละกอนะคะ เราก็ ใช้มีดสองคม หั่นมะละกอเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วนมะละกอค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับชายนี้ ลงไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ พับลงไว้ด้านล่างแบบนี้ เราก็ใช้ ตะปูเข็มกัดไว้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบ แบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มประกอบกระทงกันเลยค่ะ เราจะใช้กลีบนี้ก่อนนะคะ เราก็จะติดแกบกลีบนี้แบบรอบๆไปก่อนชั้นแรกนะคะ แบบนี้ติดไปเลย เปลือกข้าวโพดกับ กับใบตองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนไปรอบๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ชั้นที่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ เราก็มาเริ่มติดชั้นที่สองกันเลย ชั้นที่สองก็ติดแบบนี้นะคะ ติดสลับกับชั้นที่หนึ่งนะคะ ติดแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ติดแบบนี้เลยค่ะ ติดแบบนี้เลยนะคะ ติดสลับกัน ติดสลับกับชั้นแรกนะคะ ติดสลับกับชั้นแรก แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ติดหมุนไปรอบๆสลับกับชั้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เรามาดูตอนเสร็จเลยนะคะ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็เทียนกันเลยค่ะ เราจะปักเทียนก่อนนะคะ ปักเทียนแล้วเราก็จะ ใส่ดอกไม้นะคะ ตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองค่ะ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ กระทงของเราก็จะได้แบบนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิป กระทงให้ดูอีก แล้วค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ